วินในเปิด
สวัสดีป่าลุง กุดเอาจุจีน่ะลอย ตั้งดุมผู้ชวนเนาะ แต่ป่าดีสุขสุข สบายดี เอฟ ซี ที่น่ารัก เนาะลอยเนาะ พบพ้อกันอีกแล้วพี่น้องจ้ากับสองน้องสาวหล่าสาวหล่าสาวหล่า
สอง วินนี่
ตัวน้อยขุดจุจีตอนนี้ นางว่าอยากกินจุจี แต่นางว่าเหม็นเด้เหม็นเด้นางสิได้กินอยู่บ่เด้
เก็บตัวไม่จริงจากคุณทีเดียว
<laughs> เก็บแต่ไม่ติงเจ้าผู้ขี้เกียจก็ขี้เกียจก็ก็บ่เก็บแล้วเจ้าผู้บ่ขี้เกียจเก็บ
ทีเดียว
เจ้าขี้เกียจ เจ้าคืออยากกินจ้ะ
มันบอกที่นั่นเอา
โอ้เจ๊ดำ
เอาหมกใหม่นะแม่นี่ มันก็เจอ
ก็บ่ได้อิหยังก็เบิ่งบรรยากาศไปนำเด้อพี่น้องเด้อ
ดำ ดำ ป้า ดำ
อย่าฮ้องป้าอย่าฮ้อง ได้กบบ่
นี่ก็ป้า อยากคุยกับปู
ไปขุดติล่ะ
ได้บุญน่ะ
จีนออกมาแล้ว
ป้าน่ะคุยไปยืนน่ะ เปอร์เซ็นต์
อย่าฮ้องคอสิแตกไป งาหาหูหา หาหูหาควาย
ขอคุดเด้อขอชิ้นคุดตะมังเด้อ
เลย
เข้าไปให้มันตลอดนะ
ลุงน้อยขุดได้กระปูตัวหนึ่งแล้วปะลุง เก่งบ่ อันน่ะสิเป็นบ่ซินกับเมียเพิ่น
ได้ไหมนะ
เนี่ยเฮ้ย โอ้ยรถจักรไผมานี่เนี่ย มันที่ โอ้โห บ่ลอย ระวังตกเด้อ
มันผ่านอย่างนี้ยะที่กัน
จะไล่ลงรถ เอ้ย ขาหักบ่
หัว
ไปปะดำ
เวลาหูนะมันจุกนะ
เอาละ
น้าตัวมัน
งัวบ่ทันมาบ่บัดนี้
มาแต่ช่องโต
งัวฝรั่งน่ะมาเบิดบ่ ใช่บุ้มเถอะ เดี๋ยวหาอีขาว ร้อยใส่หมวกเลยร้อย
ไอ้ต้นมะนาวทำได้
ไม่มีน้ำเย็นหรอก
น้าไม่เตี้ยงนะ
ตัวใหญ่ๆมันได้
เมื่อยเด้ บ่เห็นแม้แต่ห้อย
ใช้ครูจุติสบายดีพี่น้อง หาครูจุติมันต้องมันเผา
เข้าแล้วเฮ้ย
ไม่ได้มากพูดหนีกับปูตัวหนึ่ง
เออ น่ะออกแดดไล่ก็ร้อนแล้วเด้เห็นบ่เนาะ งัวไผตัวนี้คืองามแท้ งามอีหลีเว้ย นี่ ปุลุย
โอ้คืออึดเอ๊ะ
หึ
กับปูตัวหนึ่งได้ไหมดิ้งหูมันบ่
โดย
ไม่ดิ้งหูมันบ่
จังหวัดเลือกปะโทปะเจ้าหินอ่อนเนี่ยนี่
ดินมันลง พ้นมันลงลึกจิบ่
ไม่ดิ้งกูเหนียว
โอ้ยเลิกเด้อ
ไปเหี่ยวติล่ะ
ไม่ดิ้งหูยังอ่ะ นี่ไม่ดิ้งก็เห็น
บ่มีดอกหูคันนา ถึงแล้ว อะไรงัวขุดมันถึงได้ไปป่นแรงนี่
ขุดเอาหยังไปป่นเลย
กะปูหยังวะ
โอ้ย
กูอยากป่นกะปู
ดินยังไหลลงไปหลุดๆ
โอ้ย มันสิได้ป่น
เพิ่งได้ด้ามเสียมเดี๋ยวว่า ว่าจะเอาต้นยาวๆลงมาในกระบอก
เบิดเรือนเบิดซานก็มีด้ามเดียวเนี่ย อีเผือกก็ถิ้มลูกถิ้มหลานมาละ
ถูกปานนั้นพุ่นบ่
หาอยู่หากิน
ยำ เอาขุด
ขุดลงมาเด้อเบิ่ง
ไงมันออกเลยมันขุดกะปูไปถึง
ไม่ได้พอได้ตัวหนึ่งเลย
โดยบ่สออีน้อยซ้ำเนาะ ไอ้ต้นนะเนาะ
พี่ยังกินอ่ะ
ขอลงมาตรวจสอบเบิ่ง
สอเนาะไอ้ต้นเนาะ
ไม่ได้กินที่ปากทีหลัง มาลูกเจ้า
อืม
อีกแล้ว
แม่นบ่จักน่ะ โอ้
ใช่เฮ้ย
ลกสามก้อนแล้วได้
โว้ย
เกิดมันหนีบมือให้
เจ๊ก็ไปเลยได้หางูเลย ใช่เคยงูนะ
นะ
ใช่งูนะ
บ่เห็น
หางูบ่เห็นหางัวบ่เห็น หาหูบ่เห็น ติ๊กก็มีมา ตอกติ๊กก็มานำเด้นี่เฮ้ย
ฮะ
บ่เห็นแต่ตะข่ายมัน
โคตร โคตรแต่กระปูโตเลยนี่ หาในที่อันนั้น
เนาะ ตกลงคะนา
เขียนแม่งบ่ลง
โอ้ยฝนตกลูกเอ้ย ฝนบ่ตกยังไงบ่วิ่งลงมามันได้
เจอยังเฮ้ย
แมงมุมน้อยตัวหนึ่ง
เอาเว้ย
พี่น้องเอ้ย
กบ ตัวงัวนี่ <laughs> ลูกเจดำได้จบหน่อยโอ้ <laughs> กินตัวเต้นหยอกๆนี่ โอ้มันคือมีหนามว่ะ
มัน
โอ้ฝนตก
อามากกับปูเอ้ยเจดำมาแม่ ร้อยเอาแม่ร้อย ต้มเต็มแม่เลยไอ้ต้นเห็ด
ข่อยมาอันใด
เราแล้วมันจำศีลยังหวะ
บ้านว่ากบเฮ้ยบ่มีไผเสือขอยก็ยืนเซย <laughs> หมอ
ก็มันจำศีลดอก
จับชิ้นดอก อย่า โอ้มาดเอากบมาดเอากระปูของหนูน้อยสวดเอาเลย
จับตะปูของมัน
<laughs> เจ๊นอยู่ซะเลย
ตัวมันดำ
บ่พากันมา
ไม่น่าเขียน
เอาเอาไปแกงสิกัน ป่นกบแล้วเนาะพลังเนาะ
โอ้ยไปกินแกงปู
ป่นเขาสิป่นกับปู เอาพอสินเลย
พูดนะ
เนาะอีร้อยตอนพอสินไปผัดบกคุด
โบซินไปไหน
เอาพอสินไปหากุ้งผัดบกคุดบ่เล่นเชยอยู่
เจ้าบัวห้าหมองคูดหนึ่งถัง
อืมกล่องแม่งคือมั่วใช่ปะ
หนึ่งคูด หนึ่งคูดนะ
เลย
เอากับปู
ไม่ได้ขอกินน้ำบ่
กินหยัง โอ้กินไปสามสี่หน่วยยังบ่พอบ่
ไอ้ติ้ง
กบอีหลังงัว
โอ้
อ้า
กบเข่าจำศีล
สองงัวสองล่ะ
ตัวนี้ของแท้นี่กบจำศีล ขุดทะลุนี่เลยบ่
แต่งัวตัวใหญ่สำคัญอยู่
ใหญ่กว่าเลยตัวนี้
ตัวสำคัญเนาะ
ตัวนี้ใหญ่กว่า
ตัวนี้ไง
อ่าตัว
หาสิเอามือ
เอาแล้วงูเลยข้อยกำลังสิไปเบิ่งพอชั่วแหละ
ช่วยนะ
ข้อยกำลังสิไปเบิ่งหูมัน
นี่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 
ไหน
ร้อยเสืองเมียเด้อไอ้ต้นเชียว
ค่อยค่อยขุดมันเป็นหูได้นี่แหละค่อยขุด
เอออันนี้นะเป็นกบ
ร้อยเสืองเมียเด้อ เอาไปเสืองไปเสือง
ใช้เปอยู่
เสืองบ่เสือง
เอาไปหากิน
เอ้อ
เบิ่ง
กินสองตัวให้ตองกินสอง
โอ้กบอีกเลย
ใจ
อ๋อ
โอ้ย มักตัวหมู่บ่นี่เนี่ย
งูบ่เด่น
หมู่หั้นแหละ
เออเขาก็มีกบคือกัน
อือจ้ะ
นะเป็นกบแท้
อือก็บ่มี
นี่เด้
บ่ทันนะดอกเจ้าเลย
นาทีที่ระทึก เจอกบจำศีลทีเดียวสองตัวรวด ใช่ไหมคุณจิน
แม่ยัง
มีคอมเมนต์เข้ามาว่าน้องสลาเขียนคลิปบ่ตรงบ่บ่ บ่ตรงปก
มันยิ่งอยาก
เขาพี่น้องเอ้ยเขามาเบิ่งคลิปกับเขาเขาเบิ่งให้มันจบเด้อพี่น้อง
ชอบ
กบหนังแข็ง
กบ กบจริงๆโลด
เอาแม่
กบดังแข็งอันนี้นะเฮ้ยบ่แม่นหนังแข็ง
กระปู
เอา โอ้พอพูด
ใช่เฮ้ย้
โอ มาเลย
สามแล้วงัวนี่ เออก็
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งก่อนเบิ่งก่อนอย่าเพิ่งจก กบจำศีลพี่น้องนี่นี่นี่
ใช่ โอ้ย
นี่นี่นี่ ตัวใหญ่เลยตัวนี้นี่เห็นอยู่
เห็นมันก็บอกเออ
มามาเบิ่งสว่างเอาอีก
เอ๊ะ
เบิ่งคักๆก่อน
พุ่นน่ะเฮาขุดได้เพิ่นจะมาเอาของเฮาได้บาดนี้เพิ่นน่ะ
บ่ได้เอาบ่แม่นคนอยาก้ได้กบผู้นั้นผู้นี้ดอกให้พี่น้องเบิ่งคักๆก่อนอย่า
โอ ย
นาทีที่ระทึก
เพิ่งจก
สามสามนาทีเดียวได้สามกบสามตัวเลย
นา นาทีเดียวสามตัวเลยบ่าวต้นเพิ่นเฮ็ด
ใช่เฮ้ยของเก่าแล้ว
โอ้มันเลยเป็นน้ำเนาะ
เออ จกขึ้นซื้อ
โอ้ยตัวนี้แฮงใหญ่พุ่นน่ะ เอาหลุดมือเอาแล้วแม่
<laughs>
ฮะ ว้าตัวให้นี่มานกบบ่นี่
ดูหน่อยว่าหวายใส่ขู่เฮาก็เป็นของเฮาแล้วว่าซั่น อ้ายว่าอ้ายขุดได้อ้ายสิเอามือกิน หมอบ่ยอมอีก อืมบ่ได้ลงขุดนี่ หลายเดือนแล้วเนาะเจ๊ดำเนาะ สองเดือนได้แล้วบ่
ถ่ายมันมันเดียวเบิ่งไปดิ
ของเฮาก็มีแต่กระปู
ข้อยรู้แหละข้อยรู้แล้วสิเฮ็ดแนวใดกิน
เฮ็ดแนวใด
อื้อ สิ <laughs> มันแม่นติเอ้ย
แม่ชั่วโมงอยู่เก่งประมาณ
นี่ แม่นสอนมันเอาไปแล้วไปนี่ นี่นี่
คอยนั่งต้น
นาทีที่ระทึก
ฮู้ฮู้ เขียดนะเป็นสิบหูนี่นะ
เอาเถอะแม่เฮ้ยนะตัวบักง่ายหนึ่ง
นี่เอา
อุ้ยจับมันมาผัดถอย
เออถิ่มไปโลด
มาเนี่ย
เห็ดสัวเลยเจ้าคน
เขาก็ได้กบเขียดเป็นสิบของเขาน่ะ กบตัวหนึ่งแต่เขียดนะหลายขนาด ก็ให้นี่กบสี่ตัวเลยเนาะ
อืม
เอาไปใส่
เอาให้เดียวนี่แล้วค่ะบ่
บอกแล้วให้มีกบ
ใหญ่หลุดเข้ามาในระบบเห็น
เออขอยเห็นเต้นค่ะบักใหญ่ๆ
ง่ายแล้วตัวนั้นน่ะ นี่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 
ยังเฮ้ยน่ะ
เขียด ตัวให้ มีทั้งกบ
หูเจ้าน่ะเขียดลาย
ทั้งเขียดทั้งกระปู
มันอยู่
อ้าจีเครื่องขุแล้วพี่น้องเอ้ย
มาเลยให้เนาะ
พ่อบ่เห็นเข้ามาใน
งูมันที่คือคือเด้มันเปเป
แม่บ่เฮ้ย
มันเสียแต่มันตัวน้อย เออหาแต่หูแถวนี้ก็โคเลย
แม่ที่อยากกินกบ
เออ กินเยอะ
อืม เอาอีกแล้ว
เอาไปเอา
มาก็นะวึบ คนมันละปั๊บนำบ่ทันติพี่น้องเอ้ย มันก็หน้าก็จะว่าเต็มอยู่เฮ้ย
อ๋อคันน้ำบ่พูดแล้ว
ขนาดป่าจัง
อย่าพูดหน้ากันนะเฮ้ยกันยังบ่มีผัวป้าน
แม่ติง
ที่เดือนหกแล้วหาผัวมาปานคณาเด้อ
ไป
หาพวนบ่แม่นหาอันกระปูได้เฮ้ย
หาผัวแห่งหาง่ายแม่ผู้สี่บอก
มันยังจะให้นี่เด้อ
รีบมาเลยคุณสามีบอกว่ากบ
ยังบ่ไปจะให้นี่พี่น้อง เขาสิเอาแต่ให้ให้มันมีกบ
ตัวที่หาเฮ้ย
ตัวที่หาในให้นี่แต่ว่าเฮาน่ะเป็นตัวที่สอง
ใช่เถอะ
กระปูเพาะซ่อนกันสามสี่กระปูกันนะ
อืมช้อนสี่
ซ่อนสี่
โหดจัดประหลัดบอก
เฮาช้าแต่นี่นี้ยังว่านี่พี่น้อง เฮาสิบ่ไปนะแต่ว่าตัว
โอ้
พอดีงามพอดีงาม
เหนียว
<laughs> ตัวกบเซยลานนะพี่น้อง
ซ่อนสี่พี่น้อง
เหนียว
หาอีกแถวนี้แหละบ่ไปให้อื่นมันอยู่แต่ไห้นี่เนาะ หาโตป๊าโตไห้เดียวพี่น้องซ่อนหา กระปู
แม่ติ้งอยากคุด
พูดบ่ถึงดอก
อืม
อ่ะ
ตอนไหนต้นเราเอาแต่แถวนั้นเด้เนาะ
เอามาจับดูเลย
อะไรนะ
เดี๋ยว เพราะว่าฮู้นี่ก็กบบ่จ้ะ ไห้นี่มันไห้ฮู้
บักงัวได้สามตัวกับมีแต่ตัวใหญ่
ตอนเจ้าก็ชอบต้นตัวเนาะ
<laughs> มันกินสองตัวตัวน้อย
ไปติ้งข้าวเลย
ตัวใหญ่เขาไอ้ต้นเราไปหมดก่อนแล้ว
มองทะ จากกะคอนไม่ต้นติอยากได้กะ
อยากได้หยังอีก
เอาไปตัว
อยากได้กบ หัวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเมียเมีย เมียเด้ออยู่ทางหลังนี่
เนี่ยเด้อบ่
เมียเด้ออายบ่แม่นวายลำยุทธง เขาส่งลง เปลี่ยนสีผมใหม่พี่น้อง
มีใครมันคือว่าเห็นมีสีผม
นี่เด้มันก็ออกสี
อืองาม
อันนั้นมันสีโลกแล้วมันขี้ร้ายโพด
พอจริงมาอ่ะเตรียมตัวเอายางมาเลยขอยสิเปีย
จุบกันก่อน ก็บ่น้อยหน้าอีกพี่น้อง นั่งเผากบ
มันอันนี้โอ้เนาะกบหลาย
กบได้ตัวหนึ่งเด้อพี่น้อง
<coughs> เกลียดโม่หน่อย
อืม
จำเกลียดโม่นี่
ใช่
อืม
ของเฮาลงกูหมู
นี่ตูกบสบายดีพี่น้องได้กบเลยเอามาอีหนูไหม
ขอมาให้ป้าดำ
บ่ได้เมื่อง่ายๆพี่น้องเอ้ย
แจ๊กกล้วยนี่เธอ
เอาพูดดูสิ
อีปู
โอ้จะเอิ้นให้อีก
เอาเด้อขู่
เธอคู่อีร้อยคันอย่างนี้ใส่ไอ้ต้นเอาเลย
น่ะค่ะ
น้ำข่อย ปะล่าปลาลุงเนี่ย ปลาเทนไว้พากระปูไปให้จีสามโต พอก็กินละพี่น้องเนี่ย
โอ้ยคือหน่อย
ดีมีแห้งสุขคนเด้อจ้าเด้อจ้า
เอาหาตัว
หาเติมอะ เอาล่ะพี่น้องเอ้ยคำเลยเมื่อเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินก่อนนอน
ถึงมาต้มป่นทอน
ไปแล้วน้อยร้อยหายต้นมือไปแล้วน้อยร้อยเนาะ น้อยย้อย ย้อย
กินต้น กินต้น ให้ต้นกินต้น
เยอะ
ขอลงว่าขางลูกก็ได้
ห้อง
เรื่อง